เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมก็คือว่าที่โรสแมรี่นะครับ Rosemary Shop นะครับบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราเอ่อเราเห็นหมีแพนด้าตัวเนี้ยครับมาอยู่ที่ใต้บันไดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือแปลว่าเราจะได้พบที่ใหม่แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขาเลยนะครับ ว่าเขาจะว่ายังไงบ้างนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเนี่ยเป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งของฉันเลยนะ To see you again ฉันหวังว่าจะเจอคุณอีกนะ โอเคนะครับ My friend เพื่อน you are back from your long เจ้ากลับมาจากเอ่อ การเที่ยวเขาเรียกอะไรครับ การท่องเที่ยวที่ยาวนานเนาะ I know your name Tsuki นะ ฉันไม่ ฉันไม่เคยลืมเลย ฉันมานี่เพื่อจะมาเอ่อ นำอ๋อ มา มาหยิบ onion นะครับ พวก เขาเรียกอะไรอะ หัวหอมอะ เอาไว้กิน อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยพอเราคุยกับเขาเสร็จเนี่ย เนี่ยครับ คุยเสร็จปุ๊บ come me come find me later นะครับ ก็น่าจะเปิดแผนที่ใหม่นะ นั่นไง นั่นไงมาแล้วครับ รถเข็นข้างถนนนะครับ ก็นี่ครับท่านผู้ชม แพนด้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นบ้านของคนนี้นะครับ เฮ้ย ทาซูกิ just getting อะไรก็ไม่รู้ว่าบาบาบา ไม่มีที่ตกปลานะอันนี้ เป็นที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเหมือนห้องทำอาหารอ่ะ นี่มันเปิดหกโมงเช้าเหรอ ปิดแล้วเหรอ กดอะไรได้วะ ดูกันนะครับ อืม กดอะไรได้ท่านผู้ชม นี่ไง อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยเหรอ โอเค แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ Pull something out คืออะไรอ่ะ เปิดหกโมงเหรอ คือแสดงว่ามันปิดอยู่เหรอตอนเนี้ย หรือยังไง ปิดอยู่เหรอใช่ไหม โอเคนะครับ ก็ เอ่อ ของใหม่มันก็มีแค่นี้นะผู้ชม นี่ ครับ ก็ที่ตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะ <laughs> เฉลยเลยดีไหมคลิปนี้ คลิปนี้สั้นมาก ก็เดี๋ยวผมจะ ทำอะไรให้ดูนะท่านผู้ชม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรให้ดูท่านผู้ชม ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตาม กดอ่า กระดิ่งด้วยนะครับ กด อะไรก็ได้ครับ กดไปครับ <laughs> กดไลค์ อย่ากด dislike ก็พอนะท่านผู้ชม ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ